มากเข่งชีวิตเราร้านหลาไป
ไปห้ายอมผมไม่แดงว่ะเดี๋ยวไปให้ช่างโคกไม่
อืมเดี๋ยวผมที่เกินโชว์ลมตีนะดู
หลานมาให้น้ำยามาที่เมืองการอ่ะเขาให้ปูโกบ
สีสีอะไร
น้ำตาล
เรียกว่าคืออุ้ยง่วงเหรอ
อืมก็ง่วงจัดหยิกเลยว่ะ
หยิกแล้ว
หยิกสวยว่ะใช้ได้แล้วหยิกกำลังดีเลย
ผมไม่ยิกหรอก
อ่าคืนนี้กูจะ
ว่ะนี่
ขึ้นเดี๋ยวก็
แบบ
พอแล้ว
ยืดโถเอายิกอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่สวยครับพ่อ อันนี้หยิกแล้วนะคะกำลังสวยเดี๋ยวหยอดน้ำยายิ่งหยิกกันนี่อีกพอแล้วคนเนี้ยเหลือจะเข่งคนเดียว ฉันรู้มันจะเชื่อแกไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นเรื่อง อาจารย์ค่ะ
อย่าไปอย่ามาล่างมาไม่แค่มันอย่ามาโกกไอ้มาหรอกว่าอบไอ้น้ำมัน
มา มาจ้ะมาไป
เข่งเครียด
อันนี้เราไอ้นี่ก่อนโกกกันแล้วนี่ได้แล้วค่ะหยิกสวยแล้วค่ะ
สวยตาย
โกกก็ทิ้งไว้สิบห้านาที
คืนนี้แต่งงานไหมแต่งยังไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเว้ย
แต่ยี่หัวกูฆ่าอีกก็
เดี๋ยวโดนสังหารกัน
หัว
แต่เล็กเอามะนาวมาให้สิบลูกมันมามะนาวไม่แก่
ยังจะมาอีกตะเล็กเนี่ย
โอ้ยมาทุกวัน แทบทุกวัน
ไม่เอาตะเล็กอ่ะอีบ้าแรงไม่มีเลยคนนั้นมาเกื้อเบ้า
ไม่เอา
อีบ้า
อันนี้เดี๋ยวเราก็มาโกกโกกแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะกำลังเมามันลุก
ถ้าคุยคนไหนก็คุยคนนั้น ใช่ไหม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกะแล้วค่ะ อันนี้ในส่งฟาร่านะครึ่งหัว
ไม่ฝ้าละ
ฝาละฝาไม้ขวาเชลล่าเลย อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะเรามาเซ็ตกันนะคะ เดี๋ยวรอยหัวโอเค คนมันสวยทั้งนอกทั้งในนี่เก่งเอาแล้วกูรำคาญช่างเนี่ย
เฮ้ย ดูซิว่ายิกยัง
อันนี้หยิกสวยเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะสอนแกนะ วิธีแกไม่ต้องใส่น้ำมันเลย
พี่ดาย พี่ดายว่าพ่อมันดำไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวมาหาไอ้นายนาย
ไอเนี้ยมันชอบผมแบบเนี้ย
เนี่ยแล้ว
ก็เปลี่ยนเอาน้ำตาลแดงละเอาน้ำตาลแดงแล้วมันจะออกทองเหมือนฉัน
ไม่
ค่อยๆทำ
แต่ไม่ชอบทองมาก
ไม่ต้องทองมากไงอ่อนๆทองแดงก็แดงนี่เดี๋ยวใส่ตัวช่วยนะคะ
ทอง ทอง
นี่มันก็
ตัวนี้ทำให้ผม
มันก็แดงเหมือนกันนะ
แต่ใส่ไม่เยอะ
ข้างหลังนะ
เออก็ไปอย่ามันก็แดง
เพราะว่าเหมือนกับว่ามันไอ้นี่ไงตัวเอง เหมือนผมที่มันเนี่ยเนี่ยตัวนี้ใช้ดีมากเลย
แพงนะดิ
แพงนะสิ
อืมไม่เอา
เดี๋ยวทำให้ลูกค้านี่เวลาอยู่กับบ้านนะสระสระในห้องน้ำก็ได้ทำเนี้ยเนี่ยทำอย่างเงี้ยในห้องน้ำอ่ะ
เอา
เราไม่ต้องมาทำข้างนอก ถ้าถ้าสระดู
ไอ้เนี่ยยืดสวยนะแค่
เออนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะ
อืม
อีเอมันรักนะดิ
เดี๋ยวอยู่ก่อน เดี๋ยวตีลูกค้า นี่พอด้านเสร็จแล้วก็บีบงี้
เอามือคืนไปไม่โดนเตะตาดิไม่เอาแล้ว
นี่เราเวลานั้นบีบอย่างนี้นะรู้ไหมเนี่ยมันจะสวย แกไม่ต้องไปใส่น้ำมันอะไรมากเลยแค่ใส่ซิลกี้เนี่ยนี่วิธีเนี่ยสวยอย่างนี้เห็นป่ะเนี่ยวิธีของฉัน
เหรอ เหรอ อ๋อบีบมัน
แล้วหลอดนะใช้บีบอย่างเดียว ใช้บีบอย่างเดียวโอ้สลัดแบบแบบ
จริง
เนี่ยสวยป่ะ มันให้รู้มั่งใครเป็นใครทำ
เออ เดี๋ยวมานั่งมาอีกเมื่อกี้ว่าไม่มาแล้วแต่โดน
เมื่อกี้มาเดี๋ยวชอบชอบรุนแรงเลยเหรอ
ไม่ชอบหรอกบ้าเจ็บจะตายห้าจะไข่แล้ว
ว้าย เจ็บโดนไงนี่ไง
โอ้โหน่ากลัวด้วย
ดูดรอนไง ดูดให้รอนแห้งไง ไม่ให้น้ำเปียกไงดูดให้รอนแห้งไม่น้ำไม่หยด ไม่เคยเห็น เดี๋ยวเราก็ดูดดูดไปหมดมันไม่กระจายรอนสวยใช่ปะโอ้โหสุดยอดอย่าไปขยี้นะ ตัวเองต้องบีบอย่างเดียวนะต้องทำเนี้ย เออทำอย่างนี้อย่างเดียว เออบีบบีบไปเถอะแล้วไม่ต้องใส่น้ำมัน เนี่ยของฉันเนี่ยจะสวยทั้งวันแหละสูตรของเจนาไม่เหมือนใครเจนาลองแต่ก่อนเจนาก็ใส่น้ำมันเหนียวน้ำคานเดี๋ยวนี้ไม่ใส่เวลาสาใส่ทรีทเมนต์เสร็จก็ทำเป็นร่องๆออกมาก็พาหนูบีบแค่นี้พอ
สวยนะ
เขารู้ว่าใครทำไหมไม่เก่งไหมทั้งหน้าตัวเอง
อะไรปอเต้ปอเต้
ทั้งหน้าตัวเองยาวไปไหม
ยาวไปอะสิกำลังจะบอกเนี่ย
เดี๋ยวใจก่อนนะเดี๋ยวใจแม่ก่อนเอาป้าขาเก็บหน่อย
ส
สมศรีคุยคุยกันสนุกสนุก
โยม
เพราะว่าเห็นคุณพี่เขาเครียดๆอืมเดี๋ยวตัดเดี๋ยวใดก่อนได้
มันยาวไปมันต้องสไลด์หน่อย ทำหน้าหนูด้วย
อืม
คิดไปก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้กันหน้าคิดหักค่าน้ำแข็งด้วยก็ได้
เออกัน
ไม่มีปัญหา
กันหน้ากันคิ้ว
อืมกันหน้ากันซื้อแค่ยี่สิบบาทไม่เอาแพง
แอร์เท่าไหร่ยี่สิบอ่ะไอ้เข่งแอร์สามสิบ
สามสิบแพงไปป่ะ
อีโน่สิบบาท
ตลาดก็สามสิบ
อีโน่สิบบาท
เส้นเบกันได้ก็สิบบาท
แต่นี่กันเหมือนเราคิดค่าเป็นโกนไงแล้วมันก็ต้องทิ้งเลยกันอะ
ทิ้งใช่ไหมทิ้งไปเถอะโอ้โห
ทิ้งเอาไว้ได้ไงล่ะไปกัน
บาง
เดี๋ยวเราเบื่อไปกันเองกันมาอืม
บางคนมันก็ไอ้นี่ใช้โต
ต้องทิ้งต้องทิ้งต้องทิ้งไม่ได้ เพราะว่าเราใช้แบบสองคมไงสองคนได้อันหนึ่งแล้วเหลือเราก็เอาไว้นี่ได้สไลด์ผม
นี่ถ้าหนูไม่มาก็รับแล้วมั้งเนี้ย
อืมใช่ไม่มาก็หลับเหมือนกันแล้ว
ลูกค้าอื่นไม่ยังไม่มาเลยเก่งพามา
ยายเข่งพามา
แล้วว่าจะไม่มามันเดี๋ยวมันเย็น ไปไป
อืมยายเข่งไม่ได้
เก่งมันก็เครียดเง่ามัน
ยายเข่งก็เหงา
เครียดอยู่บ้านกลัวโดนกันใจใจบาย
อืม
จะเทงด้วยกันใจ
อืมไม่ได้
มันรับไปจะตัดผมว่าเก่งก็คิดมาก
เออมันรับเปล่าแล้วจะตัดผมแล้ว เฮ้ยพอไว้ผมแบบนี้สวยนะ มันจะรับยายขมมันยายเข่งอะดิเอายายเข่งกันที่รองรับอารมณ์มันตายเลย
ไอ้นี่มันรับเอาไว้ตัดผมมัน
อืมไม่กลัว
เก่งก็คิดมาก
ไม่ใช่คนเราก็กลัวไว้ก่อนไง
ไม่ใช่
คนเรากลัวไว้ก่อนใช่ไหม
มันบอกว่าไงรู้ป่ะเดี๋ยวจะแทง จะแทงอีอีอีแก้วมันบอกไปที่ไปแทงเขา
เลย แก้
เออ
แก้ทำอะไรได้
มันมาไงไม่รู้ก็บ้านมัน
ค่ะสวยเลยไหม
ซี่มันมืดไปหน่อยถ้าสว่างเออแต่บางคนก็ว่าหนูทำซี่เนี้ยมันไม่สวย
ทีนี้หน้าหน้าดีหน้าดีอะ
เออเขาว่าหนูทำซี่แบบ
นี่พอดีไหมผมมาแค่เนี้ย พอไหมเออกำลังดีนะอ้าวหนูไปดูค่ะจบข้างหลังว่าสวยถูกใจไหมคะเดี๋ยวก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ดี นั่งเยอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูนะ สวยนะคะ ถูกใจใช่เลยค่ะ
ใครกดนะหนูกดนะ
อืม
นี่เขากด
มาให้เพื่อนแฟนแคปไงอะไปไปล้าง
โรค
แล้วเดี๋ยวมาดูคุณป้าเข่งค่ะ เรามาโกกกันอีกคนนึง
ไวมากเลย
อืมไวมากค่ะจะไปดูกระจกนู้นไปหันหน้าหันหลังนู้นอะทั้งนู้นนู่น
น่าจะจบอ่ะ
นั่นน่ะจะเดินไป แล้วก็หันหน้าหันหลังใส่กระจกอะ
อ๋อ สวยค่ะคุณพี่ค่ะ
เออเธอบีบนะเธออย่าไปทำแบบ ฉันบอกให้บีบเธออย่าไปหวีแห้งๆมันแตก
อุ้ยหนูไม่เคยวิ่งนะเลย
เดี๋ยวแล้วเธอไม่ต้องใส่น้ำมันสูตรฉันแต่เธอโอ้ยผมมานี่เยอะมากค่ะ
เหรอ คือแล้ว
สวยถูกใจรับประกันโอ้โหดัดมาตั้งยี่สิบกว่าปียังไม่เก่งได้ไง
สวยค่ะ วันหลังติดใจมาคืนได้ไหมคะ
ได้ค่ะกลางคืนก็มาเจอกันได้แล้วเพราะ
ไม่เอาผัวพี่อยู่ค่ะ
โอ้โหนี่ของยายเข่งก็สวยใช่ไหมเนี่ย แต่ถึงจะไอ้นี่เปื่อยๆหน่อยๆแต่ก็สวยนะ
เดี๋ยวนายเข่งเนี่ยยิ้มเถอะ
เพราะเขาเข้าใจยายเข่งอะว่าผมเขาอะมันไอ้นี่ มันซ้ำเชื้อ
แข่งหมดแล้วก็กินอะไรอะเสียข้องกินไม่หมดหรอก
กินจะทิ้งขว้าง
กินแล้วหมดเมื่อเด็กๆอะ
เป็นเด็กๆก็โดนไปแล้วเนี่ย เพราะว่าอะไรทิ้งขว้าง
คือว่าทำไมกินเร็ว
สวยค่ะเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ
สวยอะเนี่ยโอ้โห
สองสาวค่ะสองสาวกะลี่
ถามถูกใจไม่ช้า ไม่นะอีเคนนะลุงช้า
โอ้
โอ้ยิบเร็วไอ้เนี่ยอีเอกก็ไม่ยิบ
อันนี้น้ำยานี่โอ้โหเวลล่าเนี่ยไหนจะเอาน้ำยา
แล้ววันนั้นนะแบบบอกว่าไปบ้านเอกไม่บอกให้มานี้หรอก
เขาเขาลืม
ซัมเมอร์
เขาอัลไซเมอร์ วันนั้นเขายังเอาคนทำเล็บไปทำที่อื่นเขาลืมเยนนาเขาลืมถ้าเกิดว่าเขาอะไรมางี้เสียมาเขาก็คิดถึงน้องนา
โอ้โห เนี่ยจ๋าบเลยอ่ะ
โรคให้ทั่วนะ
แล้วอยู่ที่เราซอย เข้าใจป่ะตัวเอง
เข่งในของดีไม่พามาพาของที่อะไรกันไม่รู้
ของดีไม่มา เดี๋ยวโดนเดี๋ยวยายเข่งจะโดนก่อน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราโกะก็ทิ้งสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ตายแล้วพูดเนี้ยพวกละง้อเลยแหละ
อืม
ดัดผมอย่างเงี้ย
โอ้คราวนี้ปิ๊งค่ะ รุ่นนี้ก็กระชากค่ะ โดยกระชากได้วันเนี้ย อันนี้เราก็มาแกะอีกหัวนึงค่ะ
ไม่ขึ้นหรอกแปลก
นี่คุณพี่ เออแปลกไม่ขึ้นเนาะ
ธรรมดามันจะบอกว่า
อืมเพิ่มรายชื่อใหม่แล้วก็
เพิ่มอะไรเออ
แล้วมันก็จะมีนี่ขึ้นมาแล้วก็เราก็จะทักกันอย่างนี้ไม่มีเลย ตัวเองก็จะส่งรูปการ์ตูนมานี่เราก็จะนั่นแหละกดไปเนี่ยก็เข่งก็สวยถึงเป็นเส้นเล็ก เล็กเข่งนี่ก็เสียผมอะเกือบจะเสีย แต่ดีที่ใส่ตัวช่วยหยิกว่ะ
โอ้โหสวยจะเอาอะไรอะโปเป้
เนี่ยสวยไหม
เครียดอยู่งั้นแหละ
แต่ดัดออกมาก็มีตัวช่วยก็โอเค
สวยไงมันก็เครียดอยู่งั้นแหละ
ไม่เครียดละ เครียดมากไม่ดี อย่าไปเครียด นี่ผมค่อนข้างจะเสียเราก็ใส่ตัวช่วยไปเนาะก็ไม่ก็หยิกนะถ้าปกติมันจะไม่หยิกให้เรานะแบบเนี้ย ตัวนี้ดีมากว่ะเออหยิกสวยว่าจะเข่ง สวยทั้งภายในทั้งภายนอก เนี่ยตัวเองถ้าถ้าผมไม่เสียไม่ใส่ตัวนี้นะ มันไม่หยิกด้วยแล้วฝอย อันนี้หยิกสวย ตัวที่ที่เราใส่ตัวเองเนี่ยขวดแดง
ตามร้านไม่มีค่ายอะโคตรเท่าไหร่
ไม่มีเราต้องสั่ง
เหรอโคตรเท่าไหร่อะ
ขวดมันก็สี่ร้อยอะอุ้ยก็ใช้คุ้มนะ
ตู้เย็นในนั้นน่ะ
ทำไม
แต่แค่น้ำอย่างเดียว
ใช่ไอไอตู้ใสอะ
โอ้เข่งสวยแล้วเนี่ย
เออ เพลงสวย
ทำไม
โอ้
มันมีสี่ตู้
ได้พบแล้วมองมันสวย
ก็เวลามีงมมีเวลานั้นก็แช่เต็มแล้ว วันนี้อยู่ธรรมดาไม่เท่าไหร่จะใช้วันหยุดไง
แพงไหม
อะไร
ตู้เย็นมัน
ตู้เย็นตู้เย็นใส่ตีตีครีมมาเหรอ
ซื้อ
อืม
จะซื้อไปทำอะไรอ่ะ
โอ้โหอันนั้นหมื่นฝ่า มันละลายน้ำแข็งในตัวดีนะ มันมีตู้เก่าเขาไม่ยอมทิ้งอ่ะก็เลยเยอะแยะหมด เอาไว้ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แม่ว่าไหลขึ้น
อืม
ธรรมดามันจะขึ้น
ปกติเจนาเมมชื่อของตัวตัวเองอ่ะจะมันจะดิ้งแล้วเนาะนี่มันไม่ดิ้งว่างงว่ะ
ก็เวลาใครให้เบอร์อะไรก็บล็อกไว้ล็อกไว้
เออ แล้วตัวเองได้ล็อกเปล่าตัวเองก็ล็อกของเจนาเปล่า
ก็มันไม่มีเพิ่มรายชื่อ
เออ
แล้วหนูจะล็อกได้ไง
เออตัวขึ้นเพิ่มไปชื่อก็ไม่มีนะเวลานั่นอ่ะ ไม่ขึ้นทำไมเราไปให้ลูกที่บ้านทำเถอะ
แล้ว ถามได้ไงมันไม่ขึ้นขึ้น
ไม่ใช่แต่ว่ามันมีเบอร์เดี๋ยวก่อนนั่งก่อน มันมีเบอร์เจนาไง แล้วเดี๋ยวว่าให้ลูกทำเขาก็จะนั่นให้เขาเก่งเด็กอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างแล้วมาเซ็ตกันค่ะไปปัก
ขอเพลงโออิชิ
ดีเพียวหรือถูก อะไรวะ เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวไม่หมุน เอาใจยากจริงเลย
เนาะ
ไม่ขึ้นเงินหลายเลย
เฮ้ยไอ้จิมมันจะขึ้นเงินล้านแล้วเนี่ยโควิดมันต้องหยุดลงสินะ
เออ
อืมนี่มันจะเก็บใช่ไหม
เออ
จะหยุดได้ไงอะก็ร่วงเขาหยุดมันไม่หยุด
ก็ใช่สิ
จะหยุดได้ไงเขาได้ดอกอะ
เออ
ต้องเหอะจะเลือกตั้งไหมเมื่อไหร่จะเลือกก็มันได้รู้สักที
เออ
ไม่ยอมเลือกสักที
อืม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
มันหลอกไม่ได้มันจะหลอกชื่ออะ
มันเป็นเพราะอะไรมาให้คนอื่นลองเจนาก็ว่าบางทีกดอะมันต้องขึ้นนะนี่มันไม่ขึ้นนะของตัวเองอะปกติมันจะขึ้นนะผู้ติดตามรายใหม่เนี่ย
ล็อก จะจะล็อกเบอร์แล้วล็อกไม่ไอ้นี่ก็ล็อกไม่ได้
อืม
เป็นอะไรวะ
แฮงเปล่า
ไม่รู้
สวยเลยค่ะเนี่ย จากผมที่ว่าเสียนะคะ มันจะดูไม่หยิก เราใส่ตัวช่วยแล้วนี่เราก็ใส่ไปอีกด้วย สวยว่าจะเข่งแค่นี้กำลังดีเลย
อืม
แล้วผมอะเราให้มันแห้งเองก็ดีอย่าไปเป่าอยู่กับบ้านอะ
อืม
ถ้ามันจะสวยอะรอนมันอะเพราะผมเราฝอย นี่ดีนะจากเขาหยิก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคนหลอดสวยค่ะ ผมก็เส้นเล็กมากนะถูกข้างหน้าก่อนอันนี้ก็ป้ายข้าง ข้างหน้า
ที่จริงเขาเสยอ่ะ
อันนี้ก็ตัดหน่อยนึง
เออ
ข้างหน้าดูจะยาวไป แม่มึงดูที่สวยไหมเนี่ยทรงผมพอลามืดก็มืดมาเลยเนี่ยฝนเนี่ย
อืม
ตกแน่นอนเพราะว่าอั้นหลายวันแล้วไง
ล็อกไม่ได้จำเบอร์โอ้โหเก่งสวยเลยอ่ะ
ดูสิปิ๊งเลยไหม
ตายแล้ว
ปิ๊งเลยนะ เนี่ยผมฝอยๆต้องตัดให้มันไหม้รอนอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันสวยมันยิ่งตัดยิ่งคลาย
ใช่โอ้โห
อันนี้ก็หวีอย่างงี้ดิ นี่หวีอย่างงี้แล้วก็ทำมาอย่างงี้ตบมาอย่างเงี้ยรู้ป่ะ เออ สวย อะไร
ไป
โอเคเสร็จนะคะ
ตายยี่พ่ายแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสองสาว สวยงามค่ะ
กดไงอ่ะว่ามันเบอร์ไม่ขึ้นสิ
ทำไมเบอร์ไม่ขึ้น?